สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูขนมหวานนะคะ ขนมไทยนะคะ นั่นก็คือเต้าส่วนใส่ลูกชิดนะคะ วิธีทำถั่วนะคะ ก็คือนำถั่วนะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้ เจ็ดร้อย กรัมค่ะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ น้ำเขาจะออกสีเหลืองๆนะคะ เพราะว่าเขาใส่ผสมสีมานะคะ ล้างจนน้ำเขาใสค่ะ ประมาณห้าน้ำนะคะ เสร็จแล้วแช่ไว้ค่ะ อย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะคะ หรือแช่ข้ามคืนได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถแช่น้ำน้ำร้อนได้นะคะ ก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เม็ดถั่วเขาก็จะสุกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องพักเขาให้เย็นนะคะ อันนี้คือแม่อ้อยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกชิดหนึ่งกิโลค่ะ แป้งมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาล หกร้อย กรัมนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวขนมนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของน้ำราดนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ กะทินะคะ แม่อ้อยใช้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ ส่วนแป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำสำหรับที่เราจะมาผสมเนี่ย แม่อ้อยก็จะใช้ สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำตัวขนมกันก่อนนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ ความหวานนี้ปรับตามความชอบได้นะคะ นี่นะคะ แป้งที่เราจะใส่นะคะ แม่อ้อยจะผสมน้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็คนแป้งเขาให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ คนแป้งเขาให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ แต่ถ้าเวลาที่ใครทำแล้วจะเก็บไว้นานนิดนึงต้องใช้ตัวแป้งเท้านะคะ เขาจะคืนตัวช้ากว่าแป้งมันนะคะ อันนี้ของแม่อ้อยทำแล้วก็ไม่ได้เก็บไว้นานนะคะ ก็สามารถใช้แป้งมัน ใช้แป้งมันได้ค่ะ ทีนี้ใส่ตัวลูกชิดลงไปก่อนค่ะใครมีใบเตยก็สามารถเอาใบเตยมาต้มใส่กับน้ำก่อนก็ได้นะคะ เพิ่มความหอม วันนี้ที่แม่อ้อยจัดเยอะนั่นคือ เมนูสำหรับทำบุญเช้านี้นะคะ ทำแล้วก็ต้องมาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยอะค่ะ เสร็จนะคะ เราใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ถั่วนะคะ แล้วก็คนนะคะ เท่านี้เองค่ะ เสร็จละตัวขนมของเราทีนี้เรามาทำตัวน้ำราดกันนะคะ นี่แม่อ้อยใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือลงไปนะคะ เราก็คนให้เขาละลายนะคะ เสร็จนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าอีกสองช้อนนะคะ เราค่อยๆเทแล้วแล้วก็คนนะคะ โอเค กะทิของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องต้มให้เขาเดือดนะคะ เอาแค่แป้งเขาสุก เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะทีนี้